Cherprang TV
ป้าเดี๋ยวแม่หนูตากผ้าก่อนนะ ผ้ายังนุ่มเหมือนเดิม อ้าว สปัง <laughs> แป้งเลอะเทอะไปหมดเลยทำไมเอาแป้งมาเทเล่นอย่างนี้ล่ะลูก เฮ้ยสปังสปัง เสื้อยิ้มแย้มหายไปไหนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ วันนี้ซักผ้าเยอะจังเลยอ่ะของเฌอปรางมีด้วยตัวหนึ่งเป็นเสื้อของพี่ยิ้มพี่แย้มแม่หนูซักให้ตากผ้าก่อนนะเฌอปรางเดี๋ยวแม่หนูตากผ้าก่อนนะ โอ้แดดร้อนๆแต่ไม่เป็นไรเราปั่นแห้งแล้วเดี๋ยวแม่หนูตากผ้าก่อนนะ มีทั้งชุดคุณหมอมีทั้งชุดซานตาคลอสเลยแล้วก็เสื้อแม่หนูด้วยอ่า นี่ค่ะ สปางแม่หนูน่ะเห็นเขามาแจกของอะไรตรงนี้ด้วยเดี๋ยวแม่จะตามไปนะ นี่กางเกงตัวนี้เหมือนขาดเลยเนี่ยแม่หนูต้องเย็บสักหน่อยแล้ว ตรงนู้นเขามีมาแจกของด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเอาของแจกกันดีกว่าใครมาทำบุญลงทานตรงนู้นก็ไม่รู้อ่ะตรงแถวร้านค้าตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเนาะ อืม ตัวนี้ก็เหมือนจะขาดนะเนี่ย เออเดี๋ยวแม่ต้องเย็บสักหน่อยแล้วนี่ ชุดขาดหลายตัวเลย เสื้อพี่ยิ้มพี่แย้มล่ะขาดหรือเปล่า เออเสื้อพี่ยิ้มพี่แย้มไม่ขาดโอเคโอเค ผ้ายังนุ่มเหมือนเดิม อ้าวสปัง <laughs> แป้งเลอะเทอะไปหมดเลยทำไมเอาแป้งมาเทเล่นอย่างนี้ล่ะลูก เลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ยไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาล้างก็ได้ปะไปเอาของแจกตรงนู้นดีกว่าเขามาแจกของอ่ะไปไปล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเอาของแจกกันไปไปไป อู้ได้ของแจกมาเยอะแยะ ยไหนแม่หนูดูซิได้อะไรมาบ้าง โอ้โหมีคอนเฟกมีมาม่ามีปลาป๋องเขามาแจกให้ โอ้ยไปเราของแจกตั้งนานเนาะ ได้แล้ว เดี๋ยวเก็บเสื้ออะไรดีกว่าเสื้อแห้งแล้ว เฮ้ยสปังสปัง เสื้อยิ้มแย้มหายไปไหนอะ โอ้ สปังเสื้อยิ้มแย้มของสปังหายไปไหนมานี่เสื้อพี่ยิ้มพี่แย้มหายไปไหนอะลูก เขาตากไว้ตรงนี้แม่จำได้ว่าแม่หนูตากไว้ตรงนี้อะใช่ไหม
เมียหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้เสื้อยิ้มแย้มของหนูหายไปไหนอะโอ้ เสียใจไหมเนี่ยไม่เสียใจหรอกเนาะเสียใจไหม เสียใจ ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูกันซิว่ามันอยู่ตรงไหนมันจะอยู่หลังบ้านหรือเปล่าไปดูไหม เดี๋ยวไปดูเฮ้ย เฌอปราง เนี่ยมีรอยเท้าด้วยอ่ะ โอ้ มีรอยเท้าใครเนี่ย รอยใครมาเหยียบแป้งที่เฌอปรางเทไว้อ่ะ รอยแม่หนูยังไม่ได้เช็ดเห็นรอยเท้าด้วยเฌอปรางเห็นไหม นี่จะต้องมีใครมาขโมยมีโจรมาขโมยเสื้อของพี่ยิ้มพี่แย้มของเฌอปรางไปแน่เลยอ่ะ ไปดูซิดูซิไปดูกันเลยนี่มีรอยเท้านี่นี่นี่ตามรอยเท้าไปเลยนี่ไปดูซิไปไปลูกไปเดี๋ยวแม่หนูเอาขนมเก็บก่อนนะ ไปไปตามไปดูนี่นี่นี่มันมีรอยเท้านี่เดี๋ยวจะปังตามรอยเท้าไปเลยนะ
โอเค
นี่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  อุ้ยเต็มเลยอ่ะเขาเข้าบ้านเราด้วยใช่ไหม นี่นี่นี่มีเป็นโจรหรือเปล่าวะเข้าบ้านเราด้วยอ่ะ ต้องเป็นโจรแน่ๆเลยอ่ะนี่ดูบนผ้าเช็ดเท้าอีกมีรอยเท้าเนี่ยมีรอยแป้งอ่ะเต็มไปหมดเลยใช่ปังตามรอยเท้าไปเลยไปดูสินี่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  โอ้โห โอ้โหเฌอปรางดูสิ เฌอปรางดู นี่เห็นไหม นี่นี่นี่เดินมาตรงนี้ นี่ตามรอยเท้าไปเลยนะ ตามรอยเท้าไปเลย นู่นชาวบ้าน นู่นไปไปทางนู้นลูกไปทางนู้น ตามมาเขาเข้าห้องเราด้วยอ่ะตามไปสิตามไปเลย เข้าห้องเราด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเป็นโจรหรือเปล่าเราต้องเงียบๆนะโอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดห้อง ค่อยเปิดห้อง เปิดประตูไปดูสิ โอ้ไม่ต้องเคาะลูกเดี๋ยวโจรรู้ไม่ต้องเคาะ เฮ้ย ไม่เห็นมีใครเลยโอ้นั่นไงเสื้อ เสื้อยิ้มแย้มทำไมมาอยู่ในพี่หมีอ่ะ เสื้อยิ้มแย้มทำไมมาอยู่ในพี่หมีล่ะ อ้าวใครเอาเสื้อยิ้มแย้มมาเนี่ยเห็นไหมอ่ะเห็นเสื้อยิ้มแย้มไหม
มีอะไรกันน่ะ
ฮะ อ้าวแม่หนูตามหาเสื้อยิ้มแย้มเสื้อยิ้มแย้มของเฌอปรางเห็นหายไปอ่ะมาอยู่ในพี่หมีอ่ะ
อ๋อไม่ได้ขโมยเอาเสื้อเฌอปรางมา มาให้พี่หมีใส่เพื่อพ่อจะถ่ายรูปเนี่ยจะถ่ายตุ๊กตาหมดเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
อ๋อพ่อ
พ่อไม่เห็นมีใครอยู่หน้าบ้านไงพ่อก็เลยหยิบมา
เอา ทำแบบนี้แบบนี้ไม่ดีนะคะพ่อที่หลังอ่ะถ้าจะเอาไปต้องขอเจ้าของเขาก่อนขออนุญาตเจ้าของเขาก่อน้
เหรอ โอ เฌอปรางคิดว่าหายเหรอลูกโอ
เฌอปรางเสียใจ โอ้นึกว่ามีโจรมีขโมยมาขโมยเสื้อ
้ โอ้ โอ
อืมเห็นไหมยังเสียใจอยู่เลยไม่ต้องเสียใจนะลูกนี่ได้คืนมาแล้วเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อคืนให้โอเคไหม
้ โอเคไหม
โอเค
โอเค
อ่ะพ่อถ่ายเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเคงั้นถอดคืนให้เฌอปรางเลยโอเคโอเค้ค่ะไม่ต้องเสียใจนะ
โอ โอ้ย
อืมเห็นไหมการขโมยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะพ่อนะอ๋อที่หลังต้องขออนุญาตก่อน
เออ อ๋อนี่เป็นเสื้อของยิ้มแย้มเหรอ
ใช่นี่เสื้อของเฌอปรางค่ะ
อ๋อ จะปางห่วงมากเหรอจะปางรักมากอ๋ออ่ะ
ใช่ อ่ะค่ะได้แล้วโอเคโอเคไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโอเคนะคะไม่ร้องนะคะ
โอเคค่ะโอ้โห อ่ะดีกันนะดีกันนะเอาพ่อขอโทษนะคะพ่อไม่ได้บอกเออดีกันเออ
เนาะ อ่ะดีกัน อืมโอเค โอเคนะ <laughs> โอเคค่ะเรื่องนี้เป็นเพียงการแสดงนะคะเป็นละครสั้นของน้องเฌอปรางกับเสื้อพี่หนูยิ้มหนูแย้มที่คุณพ่อมาหยิบไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะคะการกระทำแบบนี้ไม่ดีนะคะเด็กๆเราจะหยิบของใครเราต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะคะมันถ้าไม่ขอจะเป็นขโมยใช่ไหม
ขโมยเขาเรียกว่าขโมยลูก
อ่าเป็นขโมยเขาเรียกว่าขโมยรู้ไหมลูกถ้าขอถ้าหยิบของคนอื่นไปน่ะไม่ดีนะโอเคนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางได้ทำคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะเฌอปรางบ๊ายบายเพื่อนๆด้วยโอเค <laughs> ยัง inner อยู่ <laughs> ยังอินอยู่มันเป็นการแสดงลูกเป็นการแสดง
เออ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ